กลอนสดจากใจประจำวัน โดยพระมหานพดล สิริวัฒโน วัดพระพุทธบาทตะเมาะ อำเภอดอยเต่า จังหวัดเชียงใหม่ ถ่ายทอดและลำดับภาพโดย ปู่ตุ๋ยเล่าเรื่อง สมาธิ ทำจิตให้ผ่องใส ในภายใน ทำใจให้ใสสด มีสติ กำกับไม่ละลด พึงกำหนดรู้ใจใฝ่ความดี ปฏิบัติทำใจ ให้สบาย จิตผ่อนคลายทำใจให้มากมี ละวางได้ในจิตของตนนี้ ชุ่มชีวีเพราะมีธรรมนำจิตตน